กาโปกมจาตังกจิโกโมโกโป ตังกจิโกจิตกิโยมกาตากิโกโมโกมเจีย จัตกจิโกโมโกมาจิเจกาโป ยังเจียเจียเจียโกปโยโกมาเจียจงโกปะอมจีจีกาโจโกจีกระโมโกปะเจียกาจีกจิโกมกาเจียเจียโกปจิโกโป อืม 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 ดู ลูกหลานของปู่ศรีสุโธนะ ตั้งใจปฏิบัติไปมีปู่นาคายานาคีอยู่ในกายสังขารเป็นพญาครุฑเป็นทางกินรีเทพีอับซ้อนมาก่อนนะเรียกหาพญาครุฑเรียกหาพระแม่โพธิสัตว์กวนอิมเรียกหาแม่โพธิสัตว์กวนอิมนะท่านจับร่างเจ้ามานานแล้วนะแม่โพธิสัตว์กวนอิมวันหนึ่งเจ้าจะต้องอยู่ในศีลในธรรมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีต่อไปนะเดี๋ยวก็จะรู้ด้วยจิตของตัวเองตั้งมั่นและตั้งใจปฏิบัติไปจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจะประทานให้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดในสิ่งที่หวังไว้อธิษฐานไว้นั่นแหละคือจิตของแม่โพธิสัตว์กวนอิมที่ท่านสื่ออยู่จะตลอดเวลาว่าต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้นั่นแหละคือนิมิตอย่างหนึ่งที่ท่านอยากให้ได้ในสิ่งเหล่านั้นและจะต้องอยู่ช่วยกันทำหน้าที่ของตัวเองคืออยู่ในศีลอยู่ในธรรมสร้างบุญสร้างกุศลรับใช้ครูบาอาจารย์รับใช้พระศาสนาทำหน้าที่ของตัวเองที่มีโอกาสได้ขึ้นมาเป็นมนุษย์แล้วจิตนั้นคือจิตที่สะอาดบริสุทธิ์มาหลายภพหลายภูมิหลายชาติแม่ศรีปทุมมาก็อยู่ในกายสังขารเรียกหาพระองค์ท่านจะได้มีแต่บุญมีแต่กุศลมีแต่บารมีท่านจะได้ชี้ทางส่องแสงสว่างให้พบแต่สิ่งดีๆพบแต่คุณธรรมพบแต่คุณงามความดีต่อไปจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์มันเป็นจิตของเรามาดั้งเดิมแต่ยังมีสิ่งใดที่ติดขัดขัดสนมันเป็นสิ่งใดหนอที่ขัดข้องข้องหมองใจอยู่ตลอดเวลามันจะครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลาอยู่ในความคิดว่าสิ่งไหนนี้ทำไมถึงเกิดขึ้นได้สิ่งนั้นทำไมถึงเป็นไปได้สิ่งนั้นทำไมถึงต้องทำให้อยู่ในจิตในใจโดยไม่มีสิ่งใดที่จะลืมเลือนได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นจิตหนึ่งที่คอยรั้งดึงทุกสิ่งทุกอย่างให้มัวมองรั้งดึงทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่สถานะของตัวเองให้ตกต่ำอยู่ตลอดเวลาคือเจ้ากรรมนายเวรนั่นเองอย่าไปคิดว่าจิตของตัวเองจิตนั้นคือจิตพยามารทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาคือการบทเรียนสอนตัวเองให้รู้นี่นะคือกรรมที่เคยทำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาเขาขอคืนแล้วก็ขอให้สิ้นไปและจบสิ้นไปอย่าเอามาคิดอย่ามาเก็บเป็นข้อคิดเป็นกรรมเป็นเวรเหมือนเป็นกรรมอยู่ในจิตในใจอยู่ในวาระจิตของเราอยู่ตลอดเวลามันจะเป็นกรรมต่อเนื่องโดยไม่มีที่สิ้นสุดลืมละล้างทุกสิ่งทุกอย่างสะสางด้วยการปฏิบัตินั่งสมาธิสวดพระพุทธมนต์ทำต่อไปเดี๋ยวก็จะล้างสิ่งเหล่านี้ความคิดต่างๆที่ครุ่นคิดมันก็จะหายไปมีแต่สิ่งที่ดีปิติบารมีจะเกิดขึ้นในจิตในใจ วันหนึ่งจะต้องกินเจ จะไม่กินเนื้อสัตว์นะ จะต้องอยู่ในศีลอยู่ในธรรม เพราะคุณเจ้าวัชริโตเป็นข้าเหนือหัวมาทุกภพทุกภูมิทุกชาติ คือองค์ดำแสนจันทราเรียกหาองค์ดำเรียกหาคุณพระคุณเจ้าวัชริโตคือสายานารวตารเรียกหาท่าน ท่านจะได้ช่วยประทานบารมีให้เกิดเติบใหญ่ในทุกภพทุกภูมิทุกชาติในวันข้างหน้าในชาติหน้าต่อไปล้างความกรรมเวรให้หมดในสิ้นในชาตินี้ การผิดพลาดที่ผ่านมาคือครูสอนให้รู้นะว่าสิ่งนั้นคือควรละ สิ่งไหนที่ถูกที่เราหวังไว้ว่าจะได้สิ่งนั้นมันก็จะได้ตามมา ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเรียกหาปู่เทพองค์เทวดาที่กล่าวมา ตั้งใจปฏิบัติกันไป มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นคำอธิษฐานบารมีทุกคนที่จะต้องมารับใช้ครูบาอาจารย์ มาล้างกรรมให้หมดให้สิ้น ชดใช้ไปมากมายแล้ว ต่อไปก็สร้างแต่บารมี ชดใช้ต่างๆ อีกไม่มากมาย เดี๋ยวก็จะหมดจะสิ้นแล้ว จะประสบความสำเร็จในกิจการการงานเบี้ยเงินทองก็จะไหลมาเทมา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดไม่ควรได้ก็จะได้ เหมือนสิ่งใดที่ขัดติดขัดขัดสนที่ผ่านมา ควรจะได้ก็ไม่ได้ ติดขัดอยู่ตลอดเวลานั่นคือเจ้ากรรมนายเวรคอยรั้งคอยดึง หรือการอาจจะเป็นการเตือนของทวยเทพเทวดาที่ว่าเจ้า ยังไม่สมควรที่จะได้ในสิ่งเหล่านี้ มันจะมีจิตที่จะมาตั้งมั่นในการขึ้นมาปฏิบัติ จะหลงอยู่แต่ทางโลก ถึงได้บอกว่าให้รับรู้ซะว่าสิ่งใดเกิดขึ้น บุญบารมีก็จะได้เกิด รับรู้เท่าทันทุกสิ่งทุกอย่างแยกแยะออกจากจิตพยามาร และแยกแยะอาจิตของเรามาใช้ให้เป็นประโยชน์ นั่นคือบุญบารมีของเราที่สะสมเป็นเสบียงบุญมามากมายจะได้มาใช้ในชาตินี้รวมกับชาตินี้ ได้จะทำให้บารมีเติบใหญ่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล พระแม่ศรีปทุมมาจะประทานทรัพย์สินเงินทองให้ เรียกหาพระแม่โพธิสัตว์ท่านจะประทานความสำเร็จและบารมีเกียรติศักดิ์ศรีเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะ จิตใจก็จะสะอาดบริสุทธิ์ไม่หลงไม่โลภไม่โกรธไม่สิ่งใดจะทำให้มัวหมองจะได้หายสิ้นไปไม่โกรธไม่เกลียดไม่ทำสิ่งใดให้จิตใจมัวหมองอีกต่อไป มันจะสะอาดบริสุทธิ์ด้วยการปฏิบัติบำเพ็ญเพียรละวางทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะตามมาคือกายวาจาที่บริสุทธิ์และความสำเร็จในชาตินี้นั่นเอง เรียกหาพระคุณเจ้าวัชริโตนะ